เอ๊ะเดมี่ดูน้องดูน้อง ดูน้องเร็ว น้องไงลูกไม่แบ่งน้ำลายนะลูก ดูน้องเลย แม่จะเอาน้ำนมเยอะๆอย่าลืมนะจ๊ะนี่ ดื่มเข้าไปนะจ๊ะน้ำนมจะได้
ได้เลยค่ะ
เต็มเปี่ยมนะจ๊ะ
วันนี้พี่สาวประส่งมอบนะคะ
เย้
แตะมือต่อ
แตะมือต่อ
ในการปั๊มนมตัวช่วยในการปั๊ม่นม
เย ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> นี่ จะได้ออกมาแข็งแรงสวยแบบนี้ นมน้อง
อุ้ยเบาๆลูกเบาๆนะลูกมา
โอเค
เนี่ยเนี่ยดูลูกหนูดิ ดูลูกหนูดิ ลูกกับหนูลูกหนูแสบมากเลยนะ
เจ็บนะ
เออหลานอะ
น้องเจ็บ
ทำไม
ก็ไม่ค่อยเจ็บ
ชื่นใจเหรอลูก ชื่นใจอะไร
โอ้
ฮะหนูชื่นใจอะไร
นอนยาว
ดูแล้วนะเราเป็นคนหนึ่ง โอ้ย
นะ
ปิ๊งปิ๊งกัน ปิ๊งปิ๊งกัน
ไหนอะ
ปิ๊งปิ๊งกัน
ปิ๊งปิ๊ง Can I see ปิ๊งปิ๊ง
มันเคี้ยวแล้วนะ
cute อะ cute คือสวยจังเลยอะ
จะลงจะลงจะลงอ่ะไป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 
ลงอีกแล้วลงอีกแล้วอ่ะลงอีกแล้วไปไปไปแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอีก
ไปไป ไปดูดูเถอะ
โอ้ อ๋อตอนนี้คลานใช่ไหมคะ คลาน